ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในเรื่องของการจัดการแมลงสาบนะครับ เนื่องจากว่า คอนโดของริก้านะครับ เราเจอปัญหาก็คือเจอแมลงสาบบุกครับ เราพยายามที่จะหาแนวทางในการจัดการนะครับ ในการที่ จะใช้ยาพ่น แต่ว่าเราก็กลัวว่ายาพ่นหรือยาฆ่าแมลงนั้นเนี่ยจะมีผลต่อลูกของเรานะครับ เราก็เลยหาวิธีการก็คือหากับดักครับ กับดักนี้เราไปเจอในห้างสรรพสินค้านะครับ น่าจะเป็นแบรนด์ของอาร์ตนะครับฮอยฮอยบ้านแมลงสาบครับ ก็ลองซื้อมาใช้ แล้วเราก็ได้ลองวางตามจุดต่างๆนะครับ เดี๋ยวโชว์ให้ดูว่าภาพของการดักจับเนี่ยสามารถดักจับได้มากน้อยเพียงใด เขาบอกว่าสามารถดักจับจิ้งจกได้ด้วยนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราพบเลยก็คือว่าเวลาเราจะจัดการแมลงสาบเนี่ยผมไปปรึกษากับอาจารย์ในภาควิชาคีตะนะครับ ท่านก็บอกว่าเวลาเราเห็นแมลงสาบ1ตัวในบ้านนะครับ ให้คูณไปเลยว่ามันมีตัวที่เรายังมองไม่เห็นเนี่ยอีก 20 ตัว ถ้าเรามองเห็น 2 ตัวก็คือ 40 ตัวที่เรายังมองไม่เห็นนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าโอ้เราต้องรีบจัดการแล้ว แต่เราจะจัดการยังไงในกรณีที่เรามีลูกเล็กนะครับ ผมหาวิธีก็คือลองซื้อเจ้าหอยหอยบ้านแมงสาบเนี่ยครับ ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขานะครับ แค่เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน แล้วก็มาแสดงผลลัพธ์ของการใช้ให้ดูนะครับ นี่คือตัวกล่องนะครับ 1 กล่องเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน 3 ชุด ก็จะมีบ้านแบบนี้อยู่ด้วยกัน 3 หลังนะครับ โดยที่เราเนี่ยถอดกระดาษออกมาแล้วเราก็ดึงกาวดึงสติกเกอร์ออกนะครับ ให้เป็นกาวแล้วเราก็วางเหยื่อไว้ตรงกลางนะครับ เหยื่อจะอยู่ตรงกลางบ้านนะครับ แล้วก็ให้แมงสาบเนี่ยเดินเข้ามา เรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ นี่คือ ภาพของ เหยื่อ นะครับ เหยื่ออยู่ตรงกลางครับ แล้วก็จะมีแมลงสาบเนี่ยเดินเข้ามา สังเกตไหมครับว่าแมลงสาบเยอะมาก สิ่งที่ บ้านที่ดักจับแมลงสาบเนี้ยทำได้ก็คือได้ทั้งแมลงสาบเล็กแมลงสาบใหญ่ และสิ่งที่ทำไม่ได้ก็คือแมลงสาบที่อยู่ในไข่ แล้วก็ เขาออกไข่วางตามจุดต่างๆนะครับ เนื่องจากว่าบางทีก็จะวางไข่ตรงหลังไมโครเวฟบ้าง ตามตู้ต่างๆ ตามลิ้นชักต่างๆ แบบนี้ครับ เราสามารถดูได้โดยอาจารย์คีตะบอกว่าเขาจะอยู่ตรงไหน เขาจะมีเหมือนแบบเมล็ดที่เป็นเม็ดดำที่เป็นผงนะครับ ผงของขี้แมงสาบเนี่ยแหละ คือจะเป็นตัวบอกว่าเขาเนี่ยเดินอยู่ในบริเวณนี้อยู่บ่อยมาก ดังนั้นเนี่ยเราควรวางบ้านแมงสาบเนี่ยอยู่ตรงจุดนั้นให้ครอบคลุมตามพื้นที่นะครับ สมมุติว่ามันมีขี้แมงสาบพบอยู่ตามจุดนี้อยู่เยอะมากนะครับ เราก็วางบ้านแมงสาบเนี่ยวางไว้ตรงนั้นนะครับ แล้วบ้านแมงสาบเนี่ยก็จะมีเหยื่อล่อ ซึ่งกลิ่นเหมือนปลาหมึกมาก ตัวกลิ่นของ ของเหยื่อนะครับ ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยครับ จะเหมือนกับปลาหมึก ก็ทำให้แมลงสาบเนี่ยเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ นี่คือผมวางไว้ ประมาณสัก2 สัปดาห์ได้ครับ คือมันเข้ามาเองครับ เนื่องจากว่าคอนโดนี้เราก็ไม่ค่อยได้อยู่แล้วด้วย แต่ว่าเราจะจัดการมันนะครับ โดยที่อาจารย์ทางคีตาบอกว่าเราต้องใช้ทั้ง2วิธีในกรณีที่ เราแบบ ไม่ได้มานานเลยสักแบบ15 วันเนี่ยสามารถพ่นยาได้นะครับ แล้วเราก็พ่นตามจุดต่างๆนะครับ แล้วการพ่นเนี่ยควรกลับมาพ่นซ้ำเพราะว่าไข่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเวลามันฟักตัวแล้วครับ เราจะต้องจัดการมันโดยการที่ใช้ทั้งน้ำยาพ่นแล้วตัวอ่อนเนี่ยมันก็จะวิ่งเข้ามาที่กับดัก มันก็จะสามารถจัดการในเรื่องของปัญหาแมลงสาบตัวเล็กๆครับ มันไม่ใช่เป็นแมลงสาบใหญ่นะครับ เป็นแมลงสาบแบบตัวแบบนี้เดียวเองตัวยังไม่เท่านิ้วก้อยเลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีอยู่เยอะมากตามคอนโดมิเนียมนะครับ เราก็ใช้วิธีนี้ครับในการที่จะจัดการก็เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่จะจัดการปัญหาไม่อยากให้บ้านเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของสัตว์ที่มีแบคทีเรีย แล้วเดี๋ยวจะมีผลกับลูกเราก็เลยเอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน เพราะว่าตัวแมงสาบนี้เนี่ยเมื่อเราเจอ1ตัวให้คูณไปเลยว่ามันมี 20 ตัวที่เรามองไม่เห็นในบ้านนะครับ วิธีการนะครับเห็นอาจารย์ทางคีตะภาควิชาคีตะวิทยาเนี่ยได้แนะนำผมก็คือว่าท่านได้บอกว่าเวลาที่เราจะจัดการในเรื่องของแมลงสาบนั้นเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่พ่นยาหรือใช้กับดักอย่างเดียว ท่านบอกว่าเมื่อไหร่ที่เราได้พบสัตว์พวกนี้แสดงว่าเราต้องทำความสะอาดบ้านครับ เรายังทำความสะอาดบ้านไม่ดีพอ แล้วก็ยังทำความสะอาดบ้านอย่างไม่ทั่วถึงพอ จึงทำให้เกิด การหลบซ่อนของสัตว์พวกนี้นะครับ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ แต่ท่านอาจารย์ก็บอกว่าชีวิตเราเราต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับ วิธีการในการจัดการบางทีเราจัดการในโซนนี้เรียบร้อยแล้ว โซนอื่นเวลา มันมีการเพาะพันธุ์กันขึ้นมาเนี่ยมันก็จะวิ่งมาที่ห้องเราก็สามารถเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยวิธีการทำความสะอาดห้องอยู่บ่อยครั้งก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ทางเลือกหนึ่งก็คือทำความสะอาดห้อง ทางเลือกที่2ก็คือกับดัก ทางเลือกที่3ก็คือพ่นยาครับ ก็เป็นข้อมูลที่เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ